สวัสดีครับ วันนี้ พามาเที่ยวญี่ปุ่นครับฮาราจูกุ อ้าวงงสิงงสิ อะไรคือฮาราจูกุ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าอะไรคือฮาราจูกุ
อันนี้ชื่ออะไรอะไรอะไร Farm and Cafe ก็ไม่รู้ ป้ายอยู่
ฟาร์มอะไร
ไม่ไม่อ่านไม่ทัน นี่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  ลูกอะไรกลมๆ
ครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่ฮาราจูกุ มันก็จะ มี
Farm and Cafe
มีฟาร์มคาเฟ่อะไรสักอย่างหนึ่ง อ่านชื่อไม่ทัน ขึ้นไป อันนี้ขึ้นไปนั่งเล่นได้นะครับ
เฮ้ย ทำ เนี่ยทำบ้านนี้
ทำบ้านงี้พอแล้วเนี่ย
เออ
ใช่ก็ดีนะมี
ลองขึ้นไปดูครับคืออะไร
เออราคา ป้ายญี่ปุ่นครับตอนนี้
ไม่ญี่ปุ่นหรอในไทย อ๋อ เป็นที่นั่งกินกาแฟได้ อ๋อ เป็น
ถึง
เป็นเมืองของญี่ปุ่นเลยแหละ อ่า มีที่ให้นั่งกินกาแฟ กินอาหาร
นะ เนี่ย ปลูกบ้านใหม่ทำเงียบไว้อันดีกว่า เอาเลย ทำเงียบไว้อันที่ชาร์จไม่พอเลย
เป็นร้านอาหารนะครับ ตรงนี้เป็นร้านอาหาร ร่มรื่น ร่มรื่น มินิซู เข้าดูสวนสัตว์ เป็นมินิซูครับ สวนสัตว์เล็กๆ โอ้ ข้างในมีนก ตั้งอยู่ที่แม่ อ่า นี่มาดูมีนก มีกระต่ายครับ ขายยังไงครับอย่างนี้
สามอย่างห้าสิบค่ะเจ็ดอย่างร้อยค่ะเจ็ดอย่างร้อยค้ากันได้นะคะ
สามอย่างห้าสิบ
ให้ได้สัตว์ทุกตัวเลย
อ๋อสามอย่างห้าสิบเอาไหน
สามอย่าง
สามอย่างห้าสิบหนูเอากระต่ายไหมลูกให้กระต่ายไหม
แครอท
อ้าวกระต่าย
คะเดี๋ยวป้าจัดให้
กระต่าย
คุณพ่อเอาเจ็ดอย่างใช่ไหมคะ
กระต่าย เอาสามอย่างก็พอแล้วครับ
สามอย่างใช่ไหมเอากระต่ายเนาะลูกเนาะ
อ่า
เอากระต่ายกี่ถ้วยครับ
เอา
มีอะไรมั่งมีให้อะไรมั่ง
ก็มีกระต่ายมีนก มีหมูเต่าแพะอีกัวน่ามีม้ามีควาย
อ๋อ
เอา จ้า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 
อันนี้เหมาะกับการพาเด็กๆมานะครับ เอาให้มันกินสิ
ให้อะไร
กระต่าย อันนี้ให้ควายเอาแต่กระต่ายจะกิน
มันกินได้นี่
อ่า
แม่อย่าให้ อย่าให้ควาย
นี่ย่านี้กระต่ายมันก็กิน
อันนั้นให้นก
เม็ดเม็ดนั่นให้น้องทานตะวันอ่ะ
อันนี้กระต่ายเห็นหญ้าก็เลยมากินตอนแรกว่าจะไปให้ควายนะครับ ไป
เอาไปกับลุงไปกับลุงไปกับลุง
ไปเข้าไปเอาไปให้ไปไปเดี๋ยวเดินเข้าไปสิ เดินเข้าไป เราจะขี้ใส่หัวไหม มาเดี๋ยว
อุ้ยจับโดนหัวเฉียวหัว
<laughs> มา เฮ้ยมันแกะได้ด้วยอ่ะ มันแกะเป็นอ่ะลงมาเต้ ลงมาเต้
อืมแล้ว นู่นคิวนู่นไปให้ตรงนู้นนู่นลงมาแล้วน่ะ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 
ตัวเนี้ยเนี่ย อ้าว ไปใกล้ๆแต่ไม่กัดหรอก
อุ้ย
เนี่ยเนี่ยลงมาแล้วที่ทำอย่างนี้เออเอาไปให้มันนี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้คิดคิดดูดิใส่มืออย่างนี้
หรอกเขากินอาหารเฉยๆ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมมันกินจากอาหารเนี่ยคิววางบนมือสิ
มาแล้วมาแล้วนะมา
วางบนมือสิลูกเออนั่นไหนเดี๋ยวมันก็ลงมาหาเข้าไปใกล้ๆอีกไม่กัดหรอก ถ่ายรูปให้อยู่
เอาปากเกี่ยวไว้นะแล้วเขาก็เดินลงมา
มีขี่ม้าด้วย
ห้ามให้อาหารนี่ลิงลิงเล็กลิงเล็ก
อันนี้นกอะไรไม่รู้
ลิงตัวเล็ก
ข้างแว่น
อีกัวน่า ให้อาหารควายวัว แพะแกะ
บัฟฟาโล
อีกัวน่า ดูมองหน้าเดี๋ยอีน่ากลัว นี่คือเต่า เต่ากระปะกอส ตัวใหญ่มาก
เอาละคิวให้เต่ากินบ้างดิ
เออเรามาถึงทางเข้านะครับ ตรงนี้เป็นอะไร ที่เล่นเด็ก
ดูดูไป เข้าไป
เออเป็นที่ของเล่นเด็กครับ
ตักไข่มันอยู่ตรงโน้นตรงหัวตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
เออใช่
ได้ได้ พี่ไม่ตักเป็นเหรอ
เนี่ยฝึกต่อฝึกต่อมีเพื่อนเล่นฝึกต่อ
นี่เราก็เข้ามาอยู่ข้างใน harajuku funpark นะครับผมแหม เมืองญี่ปุ่นเมืองฮาราจูกุ จริงๆนี่คือบ่อเลี้ยงปลา
เดินไม่ได้
เนี่ยมันจะไม่เต็มเลย ยังไม่เยอะ
ไหนอ่ะ
เขายังเปิดไม่สุดไง เดินตกไปทำไงอ่ะ
ไม่นี่น้ำตื้น
ตกไปก็เลอะดิ
คิวเปียกเด้อ
คิว คิว เดินไประวังเคยเห็นป่ะที่ไอรายการโหดมันหาที่วิ่งแล้วมันเป็นโฟมหลอกอ่ะ เนี่ยเหยียบเหยียบเหยียบผิดอันนั้นเป็นโฟมหลอกนะ
ไม่เคยดู
อ่าก็จะมีที่สำหรับถ่ายรูปนะครับ มุมถ่ายรูป ของเมืองฮาราจูกุ
ว่าหันมา ลิงมันไปหมด
อ๋อมันมีน้ำรอบเลยนี่หว่า นี่เป็นจุดสำหรับถ่ายรูปนะครับ ร้านก็ยังไม่เสร็จเยอะยังไม่เปิดเยอะนะครับอีกหน่อยถ้าเกิดเขาเปิดเต็มแล้วน่าจะ มีเก็บค่าเข้านะครับ
เออหันหน้ามานี่หันหน้าหานี่หา
อ่านี่เป็นร้านค้านะครับ ก็มันสามารถเช่าชุด กิโมโนใส่ เพื่อเดินในเมืองนะครับ
ไปคนที่ไหน
น้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ไงวิธีล้างมือแบบญี่ปุ่น
ล้างไง ล้างไง นี่ไงกระบวยตักแล้วก็ล้าง
ต้องกลั้วปากด้วยนะ ไอเดี๋ยวเราจะล้างมือ
กระบวยอยู่ซ้ายมือ
วิธีล้างมือแบบคนญี่ปุ่นนะครับ
นี่ กระบวยนี่ซ้ายมือไปอัพกระบวย
นี่นี่นี่กระบวย
ใส่กระบวยด้วย
อุ้ยเขาเรียกกระบวยนะครับ
คนไทยเรียกกระบวย
นี่นะ หยิบใช้มือขวาหยิบกระบวยนะครับที่มีก็ตักน้ำ แล้วก็ ราดมือซ้ายเพื่อทำความสะอาดนะครับ
เทลงไปพื้นดิเทน้ำดิ
มาเทนั้นไงแล้วก็เอามาจับราดมือขวา คิ้วอย่าบังติ ราดมือขวาแล้วเขาก็ให้เอา ใส่ปากแต่เราไม่ใส่นะครับแล้วก็ ลดเพื่อลดที่ของตัวเอง อืมแล้วก็วางไว้ที่เดิมนะครับ ตามสูตรแล้วมือเราก็จะเปียก
ไปไปตรงนู้น
ไปดูตรงนู้นต่อดีกว่า เราต้องไปเอามาเขียนจากตรงไหนเอามาเขียนแล้วก็แปะไว้
ตรงนู้น
อ่าไป ต้องไปซื้อไม้มา อืม
เรามีปากกาเราก็เขียนกับเขาไงนี่ไงปากกาเราก็มี
ใช่เหรอแล้วไปเขียนของเขาทำไมอ่ะ นี่นะครับช่องเล่าข่าวครับช่องซินเวอร์ไลท์แล้วก็บ้านสกุลหงมาแล้วครับ
ไป
ยืนตรง
ขึ้นข้างบนทำไง
ยืนตรงโค้ง
ทำไงแปะ
ยืนตรงโค้ง
โค้งก่อน
สองครั้ง แล้วก็ตบมือ
นั่งสุดบ้าง
<laughs>
<laughs> พูดภาษาอังกฤษเลยคิวภาษาจุน
ทำนักปิดท้าย
ไปฟันกระดิ่ง
ดัง
พอ
ไม่ดังดิ
ไม่ดังเป็นไม้ด้านแข็งๆอยู่
ดังนะก๊อกก๊อก
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ
ไม่ตัดไม่ดังวะ
เขาเป็นเป็นก้านไม้แข็งอยู่เป็นก้านเหล็ก
นี่ไง
ก็จะมี ร้านมีเรือถีบ นั่งกินกลางแจ้งมีเรือถีบนะครับ นี่ทาโกยากิ
เอาไหมทาโกยากิ
ตัวยา
ทาโกยากิเหมือนที่ตลาดนัดอะ
ชุดหนึ่งค่ะ
หกสิบเก้า
นี่คือลูก
นี่ครับร้านทาโกยากินะครับของแท้จากญี่ปุ่น
หกสิบเก้าบาท
ชุดละหกสิบเก้าบาทนะครับ
ยากิโซบะ
มีหลายอย่างมีหลายอย่างอ้าวไม่มีน้ำกินเหรอ
ร้านรถมา
ทาโกยากิลืม ลืมมาน้ำมาโอ้
คือ อ้าว
ร้อนนะคิว ค่อยๆกิน อร่อยป่ะร้อนนะ
แค่เปล่าลูกจะร้อน
ไม่ได้กินเลยถามเนี่ย
หน้าแดงแล้ว ร้อนป่ะเอ้ยมันร้อน
นั่นไงนั่นไงนั่นไงก็บอกแล้วร้อน
ให้มันเย็นก่อน
นี่จะเถียงอีกสมน้ำหน้า
ไม่มีช้อน ไม่มีช้อนได้เลยครับ
จะเดินเที่ยวก่อนก็ได้นะคะ
นะ
รอประมาณสิบนาทีค่ะ
เขาทำทำทำร้อนให้ใช่ไหม
ได้เลยบอกความร้อนให้
นี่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 ซาลาเปา
นาทีนะคะคุณพี่
ซาลาเปาไส้การ์ตูน
ค่ะ อร่อยด้วยนะคะ
นี่ครับนั่งได้ครับ
แป้งจะนุ่ม
กี่เปาติ่มซำเยาวราช
ค่ะ
นี่ครับกับบรรยากาศของฮาราจูกุ แล้วก็ใครสนใจก็มากันได้นะครับที่อ่าสุวินทวงศ์ร้อยสิบนะครับ อยู่ที่สุวินทวงศ์ร้อยสิบ ก็กด จี พี เอส มาก็ได้ครับ มาที่สุวินทวงศ์ร้อยสิบครับเพราะว่าที่นี่มันอยู่ติดถนน อยู่ติดถนนใหญ่พอดีนะครับ ลานจอดรถเยอะนะครับมีลานจอดรถเยอะ แต่ว่าตอนนี้ มันยังเปิดไม่ครบนะครับ ร้านยังไม่เยอะมากนะครับ ก็อีกหน่อยก็คงจะเปิดเยอะแล้วอาจจะมีการ เก็บค่าจอดรถหรือค่าเข้าชมบางอย่างนะดูดูจาก สิ่งอุปกรณ์ต่างๆที่เขาวางเอาไว้นะครับ ว่าโอเควันนี้สำหรับวันนี้ก็ ขอลากันไปตรงนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับบาย
เอาดิสวัสดีครับบายดิ
บาย
สวัสดีครับสิ
ครับ
กลับแล้วครับ
บายครับบาย
เจอกันใหม่
โอเค
กินไหม
อะไรอ่ะ
ชาเปา
ซาลาเปาอะไร
ชาเปาใช่หมูหยอง
อะไร
เปิดให้ดูดิ
นมปลอม
คือของอร่อย
คนจากใจสิ้นเวอร์ขอขอบคุณทุกๆน้ำใจ แม้จะไม่ยิ่งใหญ่ เท่าน้ำใจพี่น้อง ที่ร่วมเดินทาง ฝันฝ่าอุปสรรคไม่น้อย ด้วยใจที่มีเกินร้อย เป็นกำลังใจให้เราต่อสู้ มุ่งสู่ทางฝัน แบ่งปันน้ำใจให้น้อง มีเราร่วมกันประคอง เป็นกำลังใจให้น้องเราเรียน แม้ทางยาวไกล